สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้นะครับเดนจิของผมเนี่ย เก้าดาวบวกสาม เลเวลก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วันนี้ไปทำให้มันเป็น max ดีกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ max เลยนะครับผม ไป ไปหาตัว spare กัน โคลัมโบไอเชนซอแมนนี่นะครับผมเปิดได้หกตัวเดนจินะ เหลือๆเลยพรตันแน่นอนครับวันนี้ เอ้ยมันพรตันอยู่แล้วแต่ยังไม่เก้าดาว max อ่ะมามามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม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 ไหนว่าอยู่ไหนว่า นี่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ ไป กินกบดำกันกบแดงกบดำกัน ชึบชึบ เอาละ กินกบแดงไปสี่ตัวนะครับ เลื่อนไป อัพระดับไป ตอนนี้เป็นระดับหัวหน้าแล้วครับผม อ่า max max ร่างธรรมดา max นะครับ super master แล้วก็อัปเกรดครับ ไปเลย บุบบับบุบบับ ต่อไปครับ กินกบดำครับผมยี่สิบตัวครับผม อืม พวกโคลัมโบเนี่ย กินกบดำ ส่วนแสงมืดให้กินกบชมพูนะครับมันจะแยกกันนะฮะ อืม กินไปยี่สิบตัว ตอนนี้บวกสิบอยู่ โยนขึ้นไปลูก เซตนี้บวกสิบห้า และนี่คือเซตสุดท้ายครับ กบดำ เอาละ ตัวธรรมดาโยนลงไป โยนลงไป อืม ให้มันสองร้อยสี่สิบตันก่อน เอาละเอาละ ไก่ย่างไก่ย่าง เออตันแล้วตันแล้วตันแล้ว พอตันแล้วนะครับ เราก็ จะทำให้ตัวนี้ เป็นเก้าดาวครับกดอัปเกรดไป มีหินปลุกพลังสามลูกแล้ว เฟี้ยวฟ้าวเลยครับผม ปั๊บเขาให้ เก้าดาวนะครับทีนี้ผมมีเก้าดาวสองตัวแล้ว เอามารวมกันเลยตอนเนี้ย อืมมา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  เดนจิมีสองตัวนะครับ ไอตัวหนึ่ง เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเอาตัวนี้เป็นตัวยืนครับกดเพิ่มครับผม แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ลงไปนะครับ โยนลงไปแบบนี้ พี ร้อย แล้วก็เป็นเก้าดาวแม็ก แล้วก็พรตันด้วยนะครับ แจมๆเลย กินกบเขียวก่อนมีกบเขียวไหมเนาะ เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ นี่ครับพรตันพี่อาร์ตพรตันมาแล้วครับผมพรตัน P ร้อยเก้าดาว max ลุย เดี๋ยวรู้เลย แจมแจมละเดนจิ กบเขียวมีเท่าไหร่กินมาให้หมดครับผม โอ้แป๊บเดียวจะตันแล้วครับ เลเวลร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วอ่ะ โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียว กบเขียวเยอะด้วยอ่าแจมแจมครับแจมแจม พี่ก็ฟาร์มมาบ้าง เออ max แล้วเดี๋ยวไปดูหน้าจอกันครับผม เก้าดาว max พรตัน P ร้อย และนี่คือ เก้าดาว max พรตัน P ร้อยตัวแรกของ ไอ ดี เทพเจ้าสายฟรีครับผม เดนจิ มาแล้วครับผมโอ้โหหล่อเท่ไป หล่อเท่ไป โจมตีกี่ล้านน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบเอ็ดล้าน damage สิบเอ็ดล้านครับ ตึงๆเลยเลือดสองร้อยแปดสิบล้านครับ โอ้ สุดยอด โอ้อย่างเฟี้ยวเลยครับผมเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรู damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยกเลิกอมตะกระเด็นถอยหลังแน่นอน อันนี้ก็เป็น buff อมตะด้วยนะครับเพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ให้พวกเฟี้ยวฟ้าวเลยครับผม ความสามารถอันนี้นะครับเฮือกสุดท้าย เอาไป combo กับ ตัวบินด้วยอ่าได้นะ เอาไปเล่นคู่บินได้เฮือกสุดท้ายอะไรพวกนี้ เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นหมายเลขสองนะครับผม โอ้โห สุดยอดฮะ ตัวถัดไป ถ้ากบเก้ามานะคือตอนนี้ผมไม่มีกบเก้าสักตัวเดียวนะครับ กบสีแดงอะนะไม่มีเลย ถ้าเกิดมานะครับตัวถัดไปที่จะแม็กนะครับ จะเป็นตัวนี้ นี่ครับไอ้นี่บวกสาม เหมือนเดนจิเมื่อกี้เลย รอกบเก้าตอนปีใหม่น่าจะแจกนะปีใหม่น่าจะแจก รอกบเก้าปีใหม่เร็วๆนี้นะฮะ โอ้ไปดูกันไหมพี่อาร์ตมีกบ มีเก้าดาว max กี่ตัวดีกว่าอ่ะไปดูเก้าดาว max ไอ ดี ผมกัน เพื่อนๆเอาที่เป็นเก้า max นะ นักรบนับไหม หนึ่ง ไอ้นี่หนึ่ง ไก่ทองสอง เจสสาม เดนจิสี่ โอลิเวอร์ห้า นะยมหก ซากุระมิกุเจ็ดล็อกแปด บอสมืดเก้า สล็อตสิบจริงเหรอ สิบตัวบนหน้าจอเลยดิ ไปไปไปลองดูดิ เอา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 ดิลอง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 ดิ สิบตัวจริงๆครับเพื่อนๆ ไปดูบนหน้าจอนะยังไม่รวมบินดุนะครับบินดุยังไม่ max เอาที่มีเก้าดาว max เท่านั้นนะครับไปดูหน้าจอกัน เรืองแสงสีสวยอารามช่าง <laughs> แสบตาเลยตอนเนี้ยเฟี้ยวฟ้าวมาก โอ้โห อาจจะมีตัวฟรีบ้างอาจจะมีตัวแจกฟรีบ้างอาจจะมีตัวที่เราตั้งใจปั้นบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวที่หล่อเท่ที่สุดก็คือเดนจิครับ ตัวที่เราปั้นเมื่อกี้แหละเพราะว่ามันมีพรสวรรค์ max ด้วยพรพรเขาเรียกพรตัน พรตันอยู่ตัวเดียวครับบนหน้าจอนี้เก้าดาว max ทั้งหมดก็จริงอะแต่มีตัวเดียวแหละที่เป็นพรตันนะครับ โอ้โหหล่อเท่จริงว่ะเดนจิ ใครว่าจะเปิด ผมเปิดตั๋วนะห้าร้อยตั๋ว ได้ไอเดนจิมาหกตัวโอ้โห สุดๆไป ไป test กันดีกว่า เอาเอาแบบร่างทองเต็มหน้าจอแบบนี้ไปก่อนนะ มามามาสี่สี่สี่มันน่าจะยืนไหวหรือเปล่า เฮ้ยเอาลงทีม P ร้อยเลยดีกว่า โอ้โหทีม P ร้อยจัดไว้ทีมห้านะครับ เอาน้อง มิกุออกดีไหมเนี่ย damage เองเบาสุดหรือเปล่าเดี๋ยวดูตัว damage เบาๆออกนะครับ โอเค เอามิกุออกแล้วกัน โช นี่ ตามนั้นน่ะ มาลองดูสิ จะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหน มามา สี่สี่สี่ครับผม ลุยกันหน่อยลุยกันหน่อย เดนจิครับ ออกมา buff อมตะนะครับผม นี่ buff เป็นถ้วยอาหารเขานะ ราเมงครับเนี่ย กินราเมงกระโดดไปข้างหลังเฉย เอาปล่อยเดนจิออกมารัวๆเลยแล้วกันนะครับ มันน่าจะเฟี้ยวอยู่อะ เฮ้ยหล่อเท่ดิ หล่อเท่หล่อเท่ไปดิกระโดดกระโดดไปด้านหลังนะครับ มันจะกระโดดไปถึงป้อมเขาป่ะเนี่ย อึดอยู่อึดอยู่ ค่อยๆโดดไปลูกค่อยๆโดดไปเอาเดี๋ยวผมปล่อยเดนจิอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหกองทัพเดนจิมาแล้วฮะ ก็มาเลยครับ ด่านสี่สี่สี่ยังไหว มันมีบัฟอมตะด้วยมัน ตุยยากนะครับ เท่หล่อเท่ดิ อืมเอาละเว้ยเอาละเว้ย ปึ๊บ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  ลาจากกันไปด้วยภาพสวยๆแบบนี้แล้วกันครับผม เดนจิเก้าดาว max พรตัน P ร้อย เฟี้ยวฟ้าวครับผม โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย